สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมาลองวาดรูป Game Boy Classic กันนะครับ เป็นเครื่องเกมที่คลาสสิกมากๆในยุคหนึ่งนะครับ เป็นที่นิยมกันมาก จะวาดยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มจากสร้าง artboard ขนาด Full HD ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เซฟไฟล์เผื่อเอาไว้ก่อน ผมจะตั้งชื่อว่า Game Boy นะครับ เอาละครับ เริ่มจากใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมสร้างสี่เหลี่ยมขนาด 340 คูณ 560 ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมใช้เป็นพิกเซลนะครับ จากนั้นก็จะเติมสีเทาเข้มที่เตรียมไว้ให้มันก่อนเทาอ่อนเทาอ่อนนะครับ ผมจะใช้ลูกศรสีขาวนะครับแล้วร่วมกับเครื่องมือ Live Corner Widget นะครับ สร้างเส้นโค้งให้กับสี่เหลี่ยมของเรา ไปเลือกที่มุมนะฮะ จุดที่มุมเราจะมีจุดสีขาวขึ้นมา ให้คลิกซ้ายลาก สร้างสี่เหลี่ยมขนาด 160 คูณ 144 พิกเซลขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นหน้าจอของ Game Boy ของเรา กดโอเคเลยครับ ผมจะใส่สีเขียวที่เตรียมไว้นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมสีเทาให้มัน จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Arrange นะครับ แล้วก็ Send to Backward นะครับ มันจะไปอยู่ด้านหลังของหน้าจอสีเขียว ก็จะตำแหน่งมันให้เรียบร้อยนะครับ ให้อยู่กึ่งกลาง ต่อไปก็กดตัว A บนคีย์บอร์ดนะครับ ใช้ลูกศรสีขาว เลือกกรอบสี่เหลี่ยมสีเทาเข้มนะครับ จากนั้นไปคลิกที่ลูกกลมๆสีขาวที่มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะฮะ คลิกซ้ายแล้วลากเข้ามา เส้นมันจะโค้งขึ้นนะครับ ผมจะปรับมุมขวาล่างให้มันโค้งมากกว่าชาวบ้านนะครับ ให้มันเข้ากับ body ของตัวเกมบอย ผมจะใช้ Pen Tool ในการตกแต่งลวดลายของตัว body ด้านบนนะครับ คลิกซ้ายจุดค่อยๆจุดไปนะครับ กด Shift ด้วยนะครับ เส้นมันจะตรง แล้วก็ไปเติมสีบนเส้นปรับขนาดปรับสีตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะ Copy เส้นนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย Reflect Tool นะครับ เลือกที่เส้นนี้ก่อนนะครับ กด Ctrl Y เข้า Outline Mode เลือก Reflect Tool หรือกดปุ่ม O ก็ได้ครับ ไปกด Alternate Click ที่กึ่งกลางหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือก Vertical แล้วก็ Copy เลยครับ ทำปุ่มทิศทางขึ้นมาด้วย Rectangle Tool นะครับ กดตัว M บนคีย์บอร์ด หรือเครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมของเรานั่นเองครับ เช็คด้วยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนการเติมสีเป็นเติมสีบน วัตถุด้วยนะครับ ปรับขนาดตามใจชอบเลยครับ จากนั้นให้กด Ctrl C Copy นะครับ แล้วก็กด Ctrl F เป็นการ Copy ไว้ด้านหน้า แล้วก็ทำการหมุนออกมาให้เป็นกากบาท จัดตำแหน่งตามต้องการ ผมจะทำวงกลมแล้วนำไปไว้ด้านหลังเพื่อตกแต่งลวดลายของเจ้าปุ่มทิศทางของเราให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ขยายขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ใส่สีให้เข้มกว่าตัว body หน่อยนึงนะครับ แล้วก็นำไปไว้ด้านหลัง ตรงนี้ผมก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของปุ่มทิศทางนะครับ ให้มันดู ไม่โล่งจนเกินไปนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมทำปุ่มไว้ที่ขวาล่างของวิดีโอนะครับ มุมขวาล่างเป็นโลโก้ของช่องผมนะครับ กดเข้าไปจะมีปุ่มสีแดงให้กด Subscribe นะครับ หรือมีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ชอบแบบมีเสียงพากย์หรือว่าไม่ต้องพากย์ดีกว่ากันก็บอกกันได้นะครับ ตรงนี้ผมจะ Copy สามเหลี่ยมอันนี้นะครับ ไปอยู่รอบๆปุ่มทิศทางด้วย Rotate Tool นะครับ กดตัว R บนคีย์บอร์ด อย่าลืมเลือกที่สามเหลี่ยมนะครับ กด Alternate คลิกซ้ายที่ตรงกลางของปุ่มทิศทางนะครับ ใส่ค่า 90 กด Copy เลยครับ จากนั้นกด Ctrl D นะครับ เพื่อทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบรอบนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกรุ๊ปมันให้เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมบน ปุ่มทิศทางด้วยเครื่องมือวงกลมแล้วก็เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้วิธีเดิมนะครับ Rotate Tool ในการ Copy ไปรอบๆ เสร็จแล้วก็ กรุ๊ปให้เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งให้มันโค้งเพิ่มเติมด้วย Live Corner Widget นะครับ ถึงขั้นตอนของการทำปุ่ม AB แล้วนะครับ Select Start เริ่มจากใช้เครื่องมือวงกลมนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาแล้วก็ไปเติมสีที่เตรียมไว้ จากนั้นก็กด Alternate Shift แล้วก็คลิกซ้ายลากเพื่อ Copy ออกมาอีก 1 ปุ่มนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 อันนะครับ เพื่อทำเป็นกรอบด้านหลังของ ปุ่ม B ปุ่ม A เนี่ยครับ ใช้สีเทาเดียวกับปุ่มทิศทางนะครับ แล้วก็ไป Array แล้วก็ Send to Backward Send Backward ครับ ขยายขึ้นนิดนึง แล้วก็ปรับให้ มุมทั้ง 4 มุมโค้งขึ้นด้วย Live Corner Widget นะครับ คลิกแล้วก็ลากเลยครับ ตรงนี้ก็จะใช้สี่เหลี่ยมเพื่อสร้างปุ่ม Select กับ Start นะครับ ปิดสีบนเส้นไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้คำสั่ง offset path นะครับ ไปที่ object path แล้วก็ offset path นะครับ ทำการใส่ค่าให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับ หรือใส่ตามใจชอบเลยก็ได้นะครับ เราจะได้ object อีกชิ้นหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วกดโอเคเลยครับ ใช้สีเทาเดียวกับด้านหลังของปุ่ม AB นะครับ กับปุ่มทิศทาง กรุ๊ปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด Alternate Shift แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายลากออกมานะครับ Copy ออกมา จัดตำแหน่งให้เรียบร้อย ต่อไปก็ ใช้ Type 2 นะครับ สร้าง text ขึ้นมานะครับ มันจะมีปุ่ม B ปุ่ม A แล้วก็ปุ่ม Select Start นะครับ ใส่ฟอนต์ตามใจชอบเลยครับ ความหนาความเอียง ได้ที่ต้องการแล้วก็กด Shift Control O เลยนะครับ หรือว่าคลิกขวา Create Outline นะครับ เพื่อแปลงตัวหนังสือตัวอักษรให้กลายเป็นวัตถุนะครับ จากนั้นก็ ungroup มันนะครับ แล้วก็จัดกรุ๊ปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ Select Start แล้วก็จริงๆ BA ต้องอยู่คนละปุ่มนะฮะ เดี๋ยวค่อยไป ungroup ทีหลัง เสร็จแล้วเนี่ยก็นำตัวอักษรต่างๆ ไปไว้ให้มันตรงกับปุ่มของมันนะครับ จัดตำแหน่งให้เรียบร้อย ต่อไปก็จะทำรูลำโพงด้านขวานะครับ ขวาล่าง ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา แล้วก็ทำให้หัวท้ายเป็นเส้นโค้งด้วย Left Corner Widget นะครับ ใช้ลูกศรสีขาวคลิกลากที่จุดสีขาวที่มุมนะครับ กด Alternate Shift แล้วก็คลิกซ้ายลากออกมานะครับ แล้วก็ Ctrl D ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนะครับ อย่าลืมกรุ๊ปมันไว้ด้วยนะครับ ให้เลือกที่ปุ่ม BA นี่นะครับ เราจะเอียงมันด้วย Rotate Tool นะครับ กดตัว R บนคีย์บอร์ด แล้วก็ไป Alternate คลิกซ้ายที่กึ่งกลางของปุ่ม B ปุ่ม A นี่แหละครับ ใส่ค่าที่ต้องการแล้วครับ แล้วก็กดโอเคเลยครับ แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันกับรูลำโพงกับปุ่ม Select Start ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นรูแบตเตอรี่ เป็นสัญญาณไฟแสดงแบตเตอรี่นะครับ ใช้วิธีเดิมกับที่เราทำมาทั้งหมดเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ลวดลายด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆทำไป วิธีเดียวกับที่เราทำมาเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยครับ หรือจะคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ผมก็จะพยายามหาเทคนิค หรือว่าหาไอเดียในการวาดรูปต่างๆมาโพสต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคครับ ถึงขั้นตอนการใส่แสงเงาให้กับเกมบอยของเราแล้วนะครับ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมครับ สร้างสี่เหลี่ยมทางด้านซ้าย ขึ้นมา 1 อันนะครับ แล้วก็ปรับขอบให้โค้งมนด้วย Live Corner Widget นะครับ จัดตำแหน่งมันแล้วก็ ผมจะ ใส่สี ขาวให้มันนะครับ แล้วก็ไปปรับ opacity ให้เหลือสัก 60% จัดตำแหน่งกับ ขนาดตามใจชอบเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมขอปรับ ให้ body มันโค้งน้อยลงนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ Pen Tool นะครับ ในการทำเงาดำที่ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ค่อยๆคลิกไปนะฮะ คลิกซ้ายไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ผมจะวาดให้มันเลยออกจากตัวเครื่องออกมานะครับ เราก็จะค่อยลบอีกทีหนึ่งด้วย Shape Builder Tool นะครับ เลือกที่ Body ของ Game Boy นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วไปเลือกที่ วัตถุที่เราเพิ่งสร้างนะครับ เลือกวัตถุทั้งสองชิ้นค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Shape Builder Tool นะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นกด Alternate ค้างไว้แล้ว คลิกซ้ายในส่วนที่ไม่ต้องการนะครับ จะเป็นการลบออกไป ใส่สีให้เข้มนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับ opacity ลดลงตามใจชอบเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใส่แสงเงาในส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ผมจะทำการแปลงเส้นสโตรกไอ้ลวดลายตรงนี้นะครับ ให้เป็น Object ก่อนนะครับ ให้เลือกที่เส้นทั้งหมดนะครับ ไปที่ Object Path แล้วก็ Outline Stroke นะครับ เส้นของเราเส้นสโตรกเราจะเป็น Object แล้วนะครับ จากนั้นก็กรุ๊ปมันไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ แล้วก็ตกแต่งในส่วนของแสงเพิ่มเติม ต่อไปผมจะตกแต่งตรงรูลำโพงเพิ่มเติมนะครับ ให้เลือกที่ลำโพงแล้วไปที่ Object Path แล้วก็ Offset Path นะครับ ใส่ค่าให้ติดลบ แล้วก็ใส่สีให้มืดนิดนึงนะครับ ผมจะทำเป็นส่วนเงามืดในรูลำโพงนะครับ ตกแต่งจัดตำแหน่งให้ตามใจต้องการเลยนะครับ ใส่สีให้ดำเข้มขึ้นนิดนึง ลำโพงเราจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำแสงสะท้อนบนกระจกจอนะครับ ให้ Copy สี่เหลี่ยมสีเทาเนี่ยนะครับ ออกมา 1 อันนะครับ กด Ctrl Y เข้า Outline Mode เพื่อเช็คเส้นดูก็ได้นะครับ เราขยับมันลงมานิดนึงนะฮะ แล้วทำการ Copy สี่เหลี่ยมด้านหลังนะครับ ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ 3 อันนะครับ เช็คดีๆ จากนั้นก็เลือกสี่เหลี่ยมทั้ง 2 อันนะฮะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ เราไปที่ Pathfinder Divide นะครับ เพื่อตัดมันออกนะครับ กด Ungroup แล้วก็ลบในส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เราจะได้วัตถุตรงขอบนี่นะครับ แล้วก็เติมสีสว่างให้มันนะครับ หรือจะเติมสีเดียวกับเงาที่เราเคยทำมาแล้วก็ได้นะครับ มันจะดูเป็นมิติมากขึ้นนิดนึงนะฮะ ผมจะทำแสงสะท้อนอีกฝั่งหนึ่งของจอด้วยนะครับ โดยการ Copy ไอ้หน้าจอสีเทาออกมาอีกนะครับ กด Alternate Shift แล้วก็คลิกซ้ายลากออกมานะครับ เติมสีสว่างๆหน่อยนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ Arrange Send to Backward นะครับ Send Backward แล้วก็ใส่สีแล้วก็จัดตำแหน่งมันอีกทีนะครับ ใช้ Pen Tool นะครับทำเงาด้านในของ จอภาพนะครับ ค่อยๆคลิกไปนะฮะ กดชิปค้างไว้ด้วยก็ได้นะครับเส้นมันจะดูตรง มากขึ้นนะครับจากนั้นใส่สีเข้มขึ้นมานิดนึงให้เหมือน เป็นเงานะฮะจอมันจะดูลึกลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็หมุนมันไปไว้อีกมุมหนึ่งตกแต่ง เพิ่มเติมนะฮะ โอเคครับน่าจะประมาณนี้ ทำการจัดกลุ่มจัดระเบียบ วัตถุต่างๆให้เรียบร้อยนะครับจัด layer ด้วยก็จะดีมากเลยครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะเร่งความเร็วนะครับแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของ สีแล้วก็พื้นหลังของภาพนะครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับ เจ้าเครื่องเกมบอยคลาสสิกของเรา ถูกใจกันไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ผมทำปุ่มไว้ที่มุมขวาล่างของวิดีโอแล้วนะครับ กดคลิกเข้าไปจะเจอปุ่มสีแดงนะครับ กด Subscribe กันได้เลย หรือจะคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย